Deadpool and Wolverine จะเปิดตัวที่เท่าไหร่นะนี่คงเป็นคำถามที่อยู่ในใจหลายคนอยู่เหมือนกันนะว่าเออหนังเรื่องนี้จะจะยังไงนะเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ของ Marvel เนี่ยก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะหนังก็เรียกได้ว่าทำเงินกำไรบ้างไม่กำไรบ้างจากที่เมื่อก่อนกำไรมาตลอดแล้วก็ทำเงินแบบหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อยล้านก็เป็นเรื่องปกติเนาะตอนนี้เนี่ยนักวิเคราะห์เมืองนอกเนี่ยเขาบอกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยจะสามารถทำเงินสัปดาห์เปิดตัวสามวันแรกครับอยู่ราวๆหนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งถามผมนะนี่คือตัวเลขที่แบบว่าไอ้เหี้ยแบบบ้าคลั่งมากๆครับเพราะอะไรเพราะว่า Marvel เนี่ยหลังจากที่มาเฟสสี่หลังจากที่โควิดเนี่ยมีแค่ Guardian สามเรื่องเดียวนะครับที่พูดได้อย่างเต็มปากเต็มคำว่าหนังมันได้กำไรแบบจริงๆจังๆไอ้กำไรจริงๆจังๆเนี่ยมันเปิดตัวไปแค่หนึ่งร้อยสิบแปดล้านเหรียญสหรัฐนะครับนี่คือ Guardian of Galaxy นะครับกลุ่มทีมที่คนรักมากหนังดีมาตลอดตัวหนังดีมากๆภาคสามก็ดีมากก็เปิดตัวไปแค่หนึ่งร้อยสิบแปดล้านเหรียญสหรัฐนะครับอดีตอันงดงามของหนังปลายๆแต่ต้นสองร้อยล้านเนี่ยมันเหมือนกับว่าไม่ใช่เรื่องจริงอีกต่อไปแถม Deadpool and Wolverine เนี่ยคือหนังเรท R เรื่องแรกของ Marvel อีกด้วยนะครับตัวเลขหนึ่งร้อยหกสิบล้านหนึ่งร้อยหกสิบห้าล้านเนี่ยมันคือตัวเลขที่จะทำลายสถิติหนังเรท R ตลอดกาลด้วยนะเพราะฉะนั้นตัวเลขนี้ดูเป็นตัวเลขที่แบบไอ้เหี้ยมันมันจะเป็นไปได้จริงเหรอวะมันจะทำได้จริงเหรอวะเพราะฉะนั้นผมก็เลยมาคิดว่าอะไรกันวะที่ทำให้หนังเรื่องนี้เนี่ยมันประสบความสำเร็จและสามารถทำในสิ่งที่หนังเรื่องอื่นไม่เคยทำได้มาก่อนผมก็เป็นไอเดียครับมาว่าเหตุผลเนี่ยมันน่าจะมีอยู่ประมาณสองเหตุผลครับเหตุผลที่หนึ่งเลยคือชื่อเรื่องครับอยู่ในชื่อเรื่องเลยฮะ Deadpool ไม่เท่าไหร่ and Wolverine นี่สินะฮะผมคิดว่าชื่อเรื่องมีเหตุผลมากๆนะครับคือแน่นอนแหละมันควรจะชื่อ Deadpool สาม ใช่ไหมแต่ว่าเขาเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้ทางค่ายก็ต้องรู้แหละว่าความเป็น Wolverine เนี่ยมันมีผลมหาศาลต่อความคิดของคนดูครับต้องยอมรับนะว่า Deadpool สาม หรือ Deadpool and Wolverine เนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยไม่ได้มีไอเดียเกี่ยวกับ Wolverine เลยนะครับแรกเริ่มเดิมทีคือมีไอเดียกันว่าเอ้ยจะมาอยู่ใน MCU สนุกสนุกเฉยๆแต่ไอเดียเกี่ยวกับ Wolverine เนี่ยมันมาที่หลังพร้อมกับฮิวจ์แจ็คแมนโทรหาแรนเรโนบอกเฮ้ยเออเล่นนะขอเล่นอีกสักภาคนึงแล้วกันขอทำอะไรสนุกๆด้วยกันนั่นคือที่มาของหนังภาคนี้เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่การวางแผนที่โอ้โหฉันวางแผนมานานจะให้ Wolverine มาอยู่มันมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นแบบนี้ซึ่งการกลับมาของนักแสดงที่หายไปนานแบบนี้เนี่ยมันพิสูจน์มานักต่อนักแล้วนะครับว่าได้ผลมหาศาลกับคนดูและมันก็สามารถทำเงินมหาศาลให้กับตัวหนังและค่ายหนังได้อีกด้วยตัวอย่างที่ดีที่สุดคืออะไรฮะ Spider-Man No Way Home ครับผมคิดว่า Spider-Man No Way Home เป็นหนังที่ดีนะผมชอบนะแต่ดูเหมือนกับว่าหลายๆคนไม่ได้ชอบหนังเรื่องนี้บอกไม่ใช่หนังดีเท่าไหร่เลยแต่ขณะที่ว่ามันไม่ใช่หนังดีเท่าไหร่แต่มันทำเงินไปมหาศาลขนาดนั้นด้วยการมาถึงของซูเปอร์ฮีโร่สามคนที่เรียกได้ว่าไม่ได้โผล่มาบนจอภาพยนตร์มาอย่างเนิ่นนานผมคิดว่าตรงนี้แหละคือเหตุผลข้อที่หนึ่งที่ทำให้มันทำเงินได้หนึ่งร้อยหกสิบล้านเหรียญสหรัฐในสัปดาห์เปิดตัวข้อสอง ผมคิดว่าคนดูเริ่มคิดถึง Marvel แล้วครับ คือต้องบอกก่อนว่าว่าตั้งแต่ช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหเราแทบไม่ได้หยุดพักกับ Marvel ครับ Marvel มันยิงไม่หยุดนะฮะทั้งหนังทั้งซีรีส์ Disney Plus คือมันมีความรู้สึกว่าเหมือนกับว่ามันเยอะมันเอียนมันมันมันตามไม่ทันพอตามไม่ทันมันก็เริ่มรู้สึกว่าขี้เกียจตามพอขี้เกียจตามรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ได้สำคัญซึ่งสองปีที่ผ่านมาปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมันทำให้ Marvel ตระหนักรู้แล้วตอนนี้เขาเริ่มปรับสังเกตได้ว่าการปรับนี้เกิดขึ้นเพราะอะไรฮะสังเกตได้ว่าหนังเรื่องสุดท้ายของ Marvel ห่างจาก Deadpool and Wolverine เท่าไหร่ฮะแปดเดือนนะครับ The Marvels คือเรื่องสุดท้ายเข้าฉายเดือนพฤศจิกายนนะครับเท่านั้นยังไม่พอซีรีส์ซีรีส์เรื่องสุดท้ายของ Marvel เดือนอะไรฮะมกราคมนะฮะแปลว่าระยะห่างคือ หกถึงเจ็ด เดือนเหมือนกันแปลว่าผมและคุณเนี่ยไม่ได้สัมผัสรสชาติของ Marvel มากว่าครึ่งปีแล้วนะครับและต่อให้ Marvel เนี่ยมันไม่ใช่อาหารที่อร่อยเลิศเลิศโอชาสักเท่าไหร่หรอกครับแต่มันเป็นรสชาติที่มันคุ้นเคยผมเชื่อว่าถ้าเราไม่ได้กินมันนานๆหรือไม่ได้กินมันเท่าไหร่มันก็จะมีความรู้สึกว่าอืมอยากกลับไปลองกินดูนะอยากกลับไปลองสักหน่อยนะมันเป็นรสชาติที่เราเคยชอบมากๆเราก็มีความรู้สึกคิดถึงและอยากลองผมคิดว่าแกปหกเดือนแบบนี้มันยิ่งส่งเสริมให้ Deadpool and Wolverine เนี่ยมันจะกลายเป็นหนังที่ทำเงินมหาศาลได้จริงๆนะครับนี่คือเหตุผลสองข้อของผมที่ผมมองนะแต่ถามคนดูแล้วกันว่าคุณมีเหตุผลอะไรของคุณไหมที่คุณรู้สึกว่าเนี่ยแหละคือเหตุผลที่ทำให้ Deadpool and Wolverine ทำเงินมหาศาลหรือมีเหตุผลที่คุณมองว่าเฮ้ย Deadpool and Wolverine แม่งไม่ทำเงินหรอกว่ะมันจะเป็นผลงานที่แป๊กอีกครั้งหนึ่งแล้วจะปิดฝาโลงของ MCU อย่างถาวรนะครับคิดยังไงมีเหตุผลยังไงก็ลองแชร์แชร์ลองบอกบอกกันมาได้นะครับแต่ผมขออะไรอย่างหนึ่งได้ไหมสำหรับใครที่ดูหนังเรื่องนี้ในในรูปแบบพากย์ไทยมาตลอดหรือดูหนังเรื่องนี้ในรูปแบบพากย์ไทย ขอได้ไหมครับว่า Deadpool and Wolverine อยากให้ลองดูเสียงต้นฉบับในโรงภาพยนตร์สักครั้งคือผมว่านี่คือน่าจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วจริงๆที่คุณจะได้ยินเสียงฮิวจ์แจ็คแมนเสียงของเขาจริงๆอ่ะในโรงภาพยนตร์ว่านี่แหละคือเสียงของ Wolverine ผมผมรู้สึกว่ามันสำคัญนะเรื่องเสียงการที่เราได้ยินเสียงนักแสดงว่าเขาแสดงออกมายังไงตัวละครนี้พูดยังไงจังหวะนี้มันเป็นยังไงเพราะว่าตัวละคร Wolverine คือตัวละครหนึ่งที่ฮิวจ์แจ็คแมนเขาไม่ได้เล่นแบบว่าพูดธรรมดานะเขาจะมีจังหวะมีวิธีคิดแล้วแล้วมันจะเป็นสิ่งพิเศษของ Wolverine คนนี้มากๆนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครคิดว่าจะดูพากย์ไทยดีไหมหรือดูเสียงต้นฉบับหรือดูพากย์ไทยมาตลอดแล้วดูรายการของเราอยากแนะนำมากๆว่าเฮ้ยเสียงต้นฉบับเหอะไปฟังเสียง Wolverine ของจริงโลแกนของจริงครั้งสุดท้ายของนักแสดงคนนี้ครั้งสุดท้ายก่อนที่จะไม่ได้ดูอีกแล้วในโรงภาพยนตร์นะครับเพราะฉะนั้นขอนะฮะถ้าใครดูพากย์ไทยใครลังเลอยู่ เสียงต้นฉบับเถอะครับมันมันที่สุดแล้วจริงๆเนาะมันที่สุดแล้วจริงๆรับฟังเสียงของ Wolverine ฮิวจ์แจ็คแมนโลแกนของแท้คนจริงในโรงภาพยนตร์สักหนึ่งครั้งเถอะครับ